สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เครื่องรางของขลัง ลูกอม พรายห้าสิบเก้าตน อาจารย์เปล่งบุญยืน อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เป็นลูกอม ผงพรายห้าสิบเก้าตน จากจอมขมังเวท เรามาดูรูปแบบของ ลูกอมลักษณะนี้กันครับ เบื้องต้นครับเราดู เราพอจะเห็นมวลสาร หลากหลาย และ สีของลูกอม จะมีสลับกันไป บางลูก จะอมน้ำตาลเข้ม อมดำ หรืออมเขียวเข้ม อยู่ที่การผสมของ สีผึ้ง เรามาดูรายละเอียดของ มวลสารชุดนี้กันเลยครับ ที่เราเห็น ขาวอมเหลือง เป็นผงพุทธคุณ สีแดง เป็นผงดิน เจ็ดท่า จุดกลมๆเล็กๆ เป็นไขและแร่ สีขาว ที่เราเห็นประปราย เป็นผงเถ้า ธุลีที่รวบรวมจาก คนที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร อมเข้ม อมเทา เราพยายามไล่ดูเนื้อหาแต่ละจุด การกดปั้มของพิมพ์ เนื้อจะไม่แน่นจนเกินไป บางลูกมวลสารแน่น ลูกปั้นนั้นจะออกหลวมๆ บางลูก ถ้าใส่ตลับ เกิดจากการอบไขว่าน จะขึ้นทั่ว บางลูก ถ้าเก็บรักษาดี จะไม่มีความชื้น บางจุดที่เราเห็น จะเป็นเศษไม้ ที่ไว้ทิ่มศพ ไว้พลิกศพ บางส่วนได้มาก็จะเป็นไม้ทิ่มศพ สาวตายท้องกลมก็มีเราพยายามไล่ดูเศษว่าน เราพอจะเห็นเศษว่านเป็นบางส่วน ว่านจุงนาง ว่านราคะ ว่านดอกทอง ว่านมงคลต่างๆ มีส่วนผสมเราพอจะเจอเศษไม้ ทิ่มผี หรือผีตายท้องกลม เป็นส่วนสำคัญในการดูลูกอม ผงส่วนผสมนั้นมีมาก ผงพรายกุมารนั้นมีมาก ลูกอมชนิดนี้จะไม่ค่อยแห้งเนื่องจากการผสมของน้ำมันพรายบางลูกจะลักษณะเหมือนมีน้ำซึมออกมาอยู่ตลอดเวลา ผงชุดนี้ทำเป็นรูปแบบพิมพ์จะเป็นแบบขุนแผน อิน กุมารทอง ตลับสีผึ้ง หุ่นพยนต์ หรือแม้กระทั่งตะกรุดหนังงู แล้วใช้ผงนี้ยัดเข้าไปในตะกรุดพยายามดูเนื้อหาเป็นหลักในการบูชา จุดธูปสิบหกดอก ปักไว้หน้าบ้าน ตั้งนะโมสามจบ และเรียกอัญเชิญ บอกเจ้าที่เจ้าทาง ศาลพระภูมิ ที่ตั้งหน้าประตู ต่อจากนั้น จุดธูปหนึ่งดอก เพื่อเรียก พระคาถาในการบูชา ตั้งนะโมสามจบ ตามด้วย สุนะโมโล นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมา พุทโธ นะโมพุทธายะ นะชาลิติ เตติตุตะ เมียเพียเทีย ต่อจากนั้นให้เราอธิษฐาน ว่าเราต้องการ ทางด้านใด พุทธคุณนั้นจะโดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เกื้อหนุน สำหรับผู้ที่ติดต่อการค้าการขายในอาชีพ ให้มีความคล่องตัวอย่างสูง แคล้วคลาดอันตราย กันคุณไสย กันลมเพลมพัด ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ